ลองให้รีวิววันนี้เสนอตอนเครื่องซีลสุญญากาศนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยเอาจริงๆคือมันน่าจะไม่ใช่ของใหม่แต่อย่างใดอ่ะคือจริงๆส่วนตัวคิดว่ามันมันเป็นของที่น่าใช้อยู่มากๆตัวหนึ่งอะนะแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยหลายคนจะค่อนข้างมีภาพจำว่าเฮ้ยมันแพงหรือมันใช้งานยากเดี๋ยวนี้มันราคาถูกลงกว่าเดิมเยอะมีตัวเลือกที่ค่อนข้างมากมายนะแล้วก็ของแต่ละอย่างพวกวัสดุสิ้นเปลืองอย่างพวกถุงซองพวกนี้เนี่ยก็หาซื้อได้ไม่ยากแล้วนะครับผมอันนี้ก็เลยไปจั่วเอามาเพื่อลองให้เพื่อนๆได้ดูกันว่ามันใช้งานยังไงของราคาประหยัดประหยัดแบบนี้เนี่ยมันจะใช้งานได้ดีขนาดไหนแล้วก็จะช่วยถนอมอาหารได้ดีเพียงใดนะครับผมก็ได้แหละเลยจะเอามาลองให้เพื่อนๆได้ดูกันโดยของชิ้นนี้เนี่ยอันนี้เราซื้อมาในราคาประมาณ ห้าถึงหกร้อย บาทนะครับอย่างไอตัวนี้เนี่ยที่ผมเห็นแล้วดูแล้วว่ามันน่าสนใจกว่าชาวบ้านเขาหน่อยเนี่ยมันจะเป็นที่ว่าคือเราสามารถใช้งานได้ค่อนข้างง่ายนะครับผมก็คือแค่เอาตัวซองเข้าไปวางแล้วมันก็จะสามารถดูดอากาศออกให้ทันทีแล้วก็ทำงานทุกอย่างได้ค่อนข้างที่จะอัตโนมัตินะซึ่งสเปคของมันเนี่ยอันนี้ก็คือ มันจะมีกำลังไฟในการใช้งานเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยวัตต์นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นการซีลถุงธรรมดาเนี่ยจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ หกถึงสิบห้า วินาทีแล้วถ้าเกิดว่าเป็นการดูดแล้วก็ค่อยซีลเนี่ยจะใช้เวลาที่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ วินะครับส่วนกำลังในการดูดเนี่ยอันนี้ก็อยู่ที่ประมาณลบสี่สิบถึงลบหกสิบกิโลปาสคาลนะครับทีนี้เดี๋ยวมาดูตัวเครื่องกันสักนิดนึงแล้วกันว่าส่วนประกอบของมันมีอะไรบ้าง ก็ด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นตัวของ Control Panel เนาะก็คือสามารถสั่งการได้ว่าเอ่อเป็นโหมดต่างๆเดี๋ยวกลับมาอีกทีแล้วกัน แล้วก็ตรงด้านในตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นพวกตัวส่วนระบบซีลนะครับก็ไอตัวนี้จะเป็นตัวแถบความร้อนจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นที่ดูดอากาศออกนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัวล็อกนะตอนใช้งานเราจะต้องกดลงมาเพื่อให้ตัวนี้เนี่ย มันล็อกทั้งคู่นะครับแล้วก็พอใช้งานเสร็จก็ สามารถเปิดล็อกตัวนี้ออกมาส่วนโหมดแต่ละอย่างนะครับผมที่มีความแตกต่างกันเนี่ยอันนี้ถ้าเกิดว่าแบบง่ายๆสุดเป็นโหมด auto ก็จะเป็นตัว vacuum sealing นะครับตัวนี้เนี่ยก็แค่สอดถุงเข้าไปมันก็จะทำการดูดให้ทันทีนะครับเสร็จปั๊บก็ไฟก็จะดับลง ส่วนแบบที่สองที่เป็นซีลอย่างเดียวเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นการปิดปากถุงธรรมดานะครับใช้ความร้อนปิดแต่ว่าจะไม่มีการดูดอากาศภายในออกนะครับ ส่วน stop ก็หยุดเครื่องทันทีนะครับส่วนตัว pulse เนี่ยเป็นการดูดออกตามที่เรากดนะครับถ้าได้ตามที่ต้องการแล้วเนี่ยก็ให้กดเป็นตัวซีลเพื่อทำการปิดปากถุงอีกทีนึงตัวนี้จะเป็นเรียกว่าเป็นเหมือนโหมด manual แหละส่วนตัวปั๊มเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นการดูดอากาศออกไปจนสุดไปเลยนะครับผมแล้วก็เราก็ต้องมานั่งกดตัวซีลเพื่อทำการปิดปากถุงอีกทีหนึ่งนะครับโดยการถนอมอาหารแบบสุญญากาศเนี่ยจริงๆก็ถือว่าได้รับการยอมรับแล้วก็ใช้กันอย่างแพร่หลายพอสมควรแล้วนะครับโดยมันสามารถที่จะยืดอายุของอาหารหรือว่าวัตถุดิบต่างๆเนี่ยจากเดิมอาจจะเก็บได้อยู่แค่ไม่กี่วันนะครับให้เก็บได้เป็นหลายสัปดาห์หรือเป็นเดือน ซึ่งก็เนี่ยแหละที่เราเอาตัวเครื่องนี้มาเนี่ยก็จะมาทดสอบให้ดูกันนะครับว่าไอ้พวกอาหารต่างๆเหล่านั้นเนี่ย มันจะเก็บได้ยาวนานอย่างที่เขาว่าจริงหรือเปล่า รวมถึงถ้าเกิดว่ามันจะสามารถเอาไปใช้ในการเก็บรักษาถนอมอาหารแบบอื่นได้ด้วยไหม ก็เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
Two weeks later.
โอเค หลังจากผ่านไปสองสัปดาห์ครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าแต่ละชิ้นเป็นอย่างไรกันบ้างแล้วนะครับ คือกลิ่นเนี่ยจะบอกว่าดีมันก็มันจะขมๆนิดนึงอะแต่เนี่ยจะกลิ่นเหมือนกับเป็นกลิ่นเอาไปทำเค้กกล้วยหอมอะไรเทือกๆนั้นน่ะนะครับผม ส่วนนี้แอปเปิ้ล อืมกลิ่นยังดีอยู่เลยนะ ภาพรวมของมันจริงๆถือว่าแบบกลิ่นทุกอย่างโอเคหมดอะ โอ้โหนี่นี่สวยงามเลยอะเหมือนกับช่วงแรกๆใหม่ๆเลยนะครับ อ่ะอันนี้นะครับก็สภาพจริงๆเปลือกก็มีความเขียวๆนิดหน่อยนะครับ ส่วนนี้ยังค่อนข้างเหมือนเดิมเป๊ะๆเลยนะครับ เป๊ะ สวยงาม ถืออีกนิดนึงนี่ตะกี้นี้น้ำตาเกือบจะไหลละ อันนี้นอกตู้เย็นนะครับผมคือจะเห็นได้ว่าพริกนี่คือดูแบบยังดูสวยงาม อยู่เลย แต่เนี้ยเป็นน้ำเละหมดแล้ว อย่างเนื้อเนี่ยอันนี้เราไม่ได้แช่ในช่องฟรีซด้วยนะ มันก็เลยจะแบบว่ายิ่งมีความเสี่ยงสูงนะครับ อื้อหือ เหม็นนะ เหม็นเลย อื้อ อ่ะส่วนอันนี้ซีลนะครับ เราก็ แช่ไว้ในช่องธรรมดาเหมือนกันนะ เสียแหละ อืม อยู่ไกลขนาดนี้ได้กลิ่นเลยอะ อืม เลวเหมือนกัน เลวไม่ได้แตกต่างเลย นี่คือซีลปากถุงนะครับ สองสัปดาห์ผ่านไป ความกรอบยังได้แต่มันจะมีความเหม็นหืนอะนิดๆมันด้วยหนังกระติกอร่อยกว่าว่ะ อืม อันเนี้ยยังเหมือนเดิมเกือบเป๊ะ กินอันนี้ก่อนแล้วกัน เหนียวเป็นกระดาษเลย มัดปากถุงรู้สึกดีกว่าอีกแล้วอะ อืม เกือบเหมือนเดิมเป๊ะ หลังจากที่เราได้ลองเอาเครื่องซีลสุญญากาศเนี่ยไปเก็บอาหารหลากหลายแบบนะครับ อันนี้ก็นึกว่ามันจะช่วยยืดอายุให้อยู่ได้นานขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผลไม้เนื้อสัตว์หรือว่าอาหารแห้ง แต่ว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยก็ไม่ได้เป็นไปอย่างที่นึกนักนะครับ เพราะว่าลืมคิดไปครับว่าวัตถุดิบแต่ละชนิดเนี่ยก็จะมีวิธีจัดเก็บแล้วก็ถนอมที่แตกต่างกันออกไป เช่นกล้วยเนี่ยเอาจริงๆคือแค่โดนดูดจากสุญญากาศตรงนี้เนี่ยก็บี้แบนไปเรียบร้อยนะครับ หรือว่าจะเป็นแอปเปิลเนี่ยอันนี้คือถ้าต้องการให้มันคงสีที่สวยเนี่ยอันนี้จริงๆก็ควรใช้เป็นน้ำเกลือ แต่ก็ทำให้เราเข้าใจว่าการซีลสุญญากาศนี้เนี่ยก็ควรจะใช้ให้เหมาะสมนะครับ โดยที่เขาแนะนำกันเนี่ยก็จะเป็นพวกข้าวสารอาหารแห้ง เครื่องเทศ ถ้าเกิดเป็นเนื้อสัตว์เนี่ยอันนี้ก็ควรต้องแช่แข็งก่อนซีล แล้วก็เอาเข้าช่องฟรีซด้วยนะครับ หรือจะเป็นพวกลูกชิ้นอันนี้ก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดเป็นพวกผักผลไม้อันนี้ก็ได้บางอย่างเท่านั้นนะครับ หรืออาจจะเอาไปใช้ซีลอุปกรณ์บางอย่างไปเลย ที่ต้องการจะหลีกเลี่ยงการสัมผัสอากาศ แล้วก็ความชื้นก็ได้เหมือนกันครับ อย่างพวกวงจรไฟฟ้าต่างๆนะครับก็ถือว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นการทดลองที่ล้มเหลวนะครับ แต่ก็เป็นการเตือนสติเราในเรื่องของการถนอมอาหารให้เหมาะสมแทนนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวมาถึงคำถามที่หลายๆคนอยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องตัวเครื่องซีลนะครับ ว่าเราสามารถที่จะซีลดูดของต่างๆในกรณีไหนได้ไม่ได้บ้าง เอาอย่างแรกละกัน คือถ้าเกิดว่าของที่เขามาซีลแบบนี้อยู่แล้วเนี่ย คือมันจะสามารถซีลกลับไปเหมือนเดิมได้หรือเปล่า เท่าที่ลองเนี่ยคือมันก็ซีลแล้วก็มันก็สามารถดูดได้นะครับ แต่ว่าข้อจำกัดอย่างหนึ่งที่ผมเจออย่างไอตัวนี้เนี่ย คือด้วยความที่ถุงมันจะมีรอยพับตรงนี้นะครับ แล้วตัวความร้อนของเครื่องเนี่ยมันดันทำแล้วมันเอาให้มันซีลกลับเข้าไปเนี่ยเหมือนเดิมไม่ได้ ส่วนถ้าเป็นถุงอื่นๆเนี่ยอย่างอันนี้ถ้าเป็นถุงพลาสติกธรรมดาเนี่ยถามว่ามันซีลได้หรือเปล่า คือซีลเนี่ยซีลได้แต่ว่าไอ้ดูดลมออกเนี่ยคือเท่าที่พยายามลองดูดนะครับ คือมัน มันดูดไม่ได้อะอันนี้เดี๋ยวลองทำให้ดูเลยก็ได้ เนี่ยคือมันเหมือนกับเวลามันปิดซีลไปเรียบไปอย่างเงี้ย คือมันเหมือนมัน มันดูดอากาศออกไม่ได้แล้วไง พอมันดูดมันคิดว่าดูดไม่ได้ มันก็ซีลเลยอะ เนี่ยมันเหมือนกับมันดูดลมไม่ออกแล้วอะ มันเลยจัดการซีล ปุ๊บจบ ซึ่งมันก็มีเครื่องรุ่นอื่นที่มันสามารถซีลถุงแกงได้อยู่เหมือนกันนะ ถ้าอยากได้แบบนั้นเนี่ยก็ดูสเปคที่เขาระบุก่อนซื้อด้วยแล้วกันครับ นี่เดี๋ยวเรามาลองถุงซีลสุญญากาศของมันเองนะครับ ว่า มันจะใช้งานซ้ำได้หรือเปล่า เพราะนี้นี่เห็นหลายๆคนก็มีถามมาเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองซีลซ้ำกันดูนะครับ ดูดได้นะครับ ซีลได้ นี่ซีลซ้ำเนี่ยต้องระวังตรงนี้ถุงมันไม่สะอาดนะ พอมันไม่สะอาดมันมีเศษอะไรไปเข้าไปปนๆอยู่นะครับผมสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ มันจะซีลได้ไม่แน่นแล้วมันจะมีลมเข้านะครับอันนี้ก็ต้องระวังกันด้วยนะส่วนราคาของไอซองซีลสุญญากาศอย่างนี้นะครับผมคือราคามันก็ถือว่าแพงกว่าพวกถุงพลาสติกทั่วไปถุงร้อนแบบนี้เนี่ยอยู่พอสมควรเหมือนกันนะโดยถุงเล็กๆเนี่ยนะครับผมตัว สิบห้าคูณยี่สิบ นะมันจะอยู่ที่ราคาประมาณบาทนิดๆต่อถุงนะครับอย่างไอตัวนี้เนี่ยมันอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบห้าบาทได้มาร้อยถุงนะครับแล้วก็ถ้าเป็นขนาด ยี่สิบคูณสามสิบ นะครับอันนี้ตกใบละสองบาทเลยนะครับผมก็ถือว่าแพงเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบถุงร้อนอย่างเงี้ยจริงๆมันตกถุงหนึ่งไม่ถึงไม่ถึงบาทด้วยซ้ำไปถ้าจะขายของเนี่ยถือว่าเป็นต้นทุนที่เพิ่มขึ้นมาพอสมควรเหมือนกันนะครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะซื้อเจ้าตัวเครื่องซีลสุญญากาศมาน่าจะได้คำตอบกันไปนะครับว่าเออน่าซื้อไม่น่าซื้ออย่างไรนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าสนใจอย่างถ้าเป็นในตัวนี้เลยเนี่ยก็จะราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าหกร้อย บาทนะครับผมขายตาม Shopee Lazada ก็ยังไงลองไปดูในลิงก์ในคำอธิบายได้นะเดี๋ยวทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับผมก็คลิปนี้น่าจะจบกันไปแต่ประมาณนี้ละกันนะครับถ้าเกิดว่าใครมีอะไรจะคอมเมนต์เพิ่มเติมนะครับผมผมเชื่อว่าอันนี้เนี่ยคือมีอะไรน่าจะมาแลกเปลี่ยนกันได้เยอะแหละสำหรับใครที่รู้เรื่องการถนอมอาหารอะไรพวกนี้เนี่ยมาคุยกันได้นะครับถือว่ามามามาบอกเล่าให้ผมฟังนิดนึงแล้วกันมาสอนผมนิดนึงแล้วกันนะครับก็เผื่อเป็นไอเดียให้ครั้งหน้ามีอะไรน่าลองอย่างอะไรพวกนี้อีกเนี่ยก็จะได้มาแชร์กันใหม่นะครับแล้วก็คลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สักนิดนึงนะครับผมแล้วก็ครั้งหน้าถ้าไม่อยากจะพลาดว่าเราจะมีอะไรมาแกะกล่องลองให้อีกก็อย่าลืมกด subscribe กันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ